หญ้าแฝกหนึ่งในพืชชนิดหนึ่งที่ได้รับพระราชทานในโครงการพระราชดำริจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ใช้ในการศึกษาและนำมาใช้ในการอนุรักษ์ดิน นอกจากประโยชน์ในการรักษาหน้าดินแล้ว ประโยชน์อย่างหนึ่งคือ เป็นวัตถุดิบในการทำผลิตภัณฑ์จากหญ้าแฝกที่มีความสวยงาม แข็งแรง ทนทาน และช่วยสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน กลุ่มแฝกหลวงเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิโครงการหลวง และได้ทำการรวมกลุ่มเพื่อแปรรูปใบหญ้าแฝกให้เป็นผลิตภัณฑ์ออกจำหน่าย โดยมีสถานที่ดำเนินการอยู่ที่บ้านเลขที่ 56 หมู่ 4 ตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ กลุ่มแฝกหลวงได้มีการจัดทำบัญชีอย่างง่ายเพื่อรับรู้รายได้ แต่กลับไม่ได้มีการเก็บข้อมูลทางด้านต้นทุนที่เหมาะสม ทั้งการตั้งราคาขายสินค้า ซึ่งมาจากการประเมินความละเอียดของชิ้นงานจากสมาชิก โดยไม่ได้คำนึงถึงต้นทุนของค่าแรงงาน ต้นทุนวัตถุดิบ และค่าใช้จ่ายในการผลิตสินค้าจากใบหญ้าแฝก ทำให้กำไรจากการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง จนไม่สามารถรับรู้กำไรที่แท้จริงในแต่ละงวดที่มีการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ได้ ผู้วิจัยมีความสนใจที่จะศึกษาต้นทุนและผลตอบแทนจากการทำผลิตภัณฑ์จากหญ้าแฝก และพัฒนาระบบบัญชีของกลุ่มร่วมกับสมาชิกกลุ่มแฝกหลวง เพื่อให้กลุ่มแฝกหลวงได้ทราบต้นทุนผลิตภัณฑ์ที่แท้จริง และสามารถนำข้อมูลที่ได้ไปช่วยในการตั้งราคาขายที่เหมาะสม และใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้ในอนาคต รวมถึงมีระบบบัญชีที่เหมาะสมสำหรับการจัดเก็บรวบรวมข้อมูล เพื่อใช้ในการดำเนินงานได้อย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้น หลังจากได้มีการศึกษาต้นทุนผลิตภัณฑ์แล้ว พบว่าวัตถุดิบหลักในกระบวนการผลิตคือ ใบหญ้าแฝก ซึ่งได้รับมาจากโครงการหลวง ประกอบกับวัตถุดิบอื่นๆ เช่น โครงร่มสำหรับการผลิตร่ม โครงพานสำหรับการผลิตพาน รวมถึงวัตถุดิบจำพวกกาว ด้าย หรือผ้าซับสำหรับผลิตกระเป๋า จนได้ออกมาเป็นชิ้นงานสำเร็จรูปที่พร้อมขาย เมื่อคำนวณต้นทุนผลิตภัณฑ์จากการศึกษาต้นทุนของผลิตภัณฑ์จากหญ้าแฝกทั้ง 7 ชนิดพบว่าต้นทุนสำหรับการผลิตรวมของผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดมีดังนี้ ร่ม มีวัตถุดิบทางตรงคือหญ้าแฝกและโครงร่ม เมื่อรวมกับค่าแรงและวัตถุดิบอื่นๆ จึงมีต้นทุนเท่ากับ 335 บาท หมวก มีวัตถุดิบทางตรงคือหญ้าแฝก เมื่อรวมกับค่าแรงและวัตถุดิบอื่นๆ จึงมีต้นทุนเท่ากับ 141 บาท 16 สตางค์ เสื่อ มีวัตถุดิบทางตรงคือหญ้าแฝก เมื่อรวมกับค่าแรงและวัตถุดิบอื่นๆ จึงมีต้นทุนเท่ากับ 386 บาท 83 สตางค์ พาน มีวัตถุดิบทางตรงคือหญ้าแฝกและโครงพาน เมื่อรวมกับค่าแรงและวัตถุดิบอื่นๆ จึงมีต้นทุนเท่ากับ 418 บาท ตะกร้า มีวัตถุดิบทางตรงคือหญ้าแฝก เมื่อรวมกับค่าแรงและวัตถุดิบอื่นๆ จึงมีต้นทุนเท่ากับ 57 บาท กล่องดินสอ มีวัตถุดิบทางตรงคือหญ้าแฝก เมื่อรวมกับค่าแรงและวัตถุดิบอื่นๆ จึงมีต้นทุนเท่ากับ 18 บาท 50 สตางค์ กระเป๋า มีวัตถุดิบทางตรงคือหญ้าแฝก เมื่อรวมกับค่าแรงและวัตถุดิบอื่นๆ จึงมีต้นทุนเท่ากับ 343 บาท เมื่อนำต้นทุนที่คำนวณได้แล้วมาเปรียบเทียบกับราคาขาย จะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์บางชนิดมีผลตอบแทนที่ต่ำเนื่องจากมีต้นทุนที่สูง โดยเฉพาะพานที่มีต้นทุนรวมสูงกว่าราคาขายไปมาก เนื่องจากการมองข้ามถึงความสำคัญของต้นทุนค่าแรงงานไปนั่นเอง สำหรับระบบบัญชีของกลุ่มแฝกหลวง ที่แต่เดิมมีระบบบัญชีที่ไม่เหมาะสม ส่งผลทำให้ไม่สามารถรับรู้กำไรที่แท้จริงได้ในแต่ละงวด เมื่อได้วิเคราะห์หาแนวทางในการแก้ไขระบบบัญชีของกลุ่มแฝกหลวงแล้ว จึงนำไปปรับใช้ในการดำเนินงานจริง และเมื่อกลุ่มแฝกหลวงมีระบบบัญชีที่ดีขึ้นแล้วนั้น ก็ส่งผลให้การดำเนินงานของกลุ่มแฝกหลวงมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
อีปอยรู้สึกอย่างใดกับการที่น้องเขาเข้ามาช่วย
ความรู้สึกก็ว่ารู้สึกว่าดี ที่ว่าน้องก็ได้มาช่วยกึดว่าจะได้กำไรก็ว่าปุดตื่นเนาะ เป็นว่าดีเหมือนกัน จะได้รู้ว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีกำไรเท่าใด เพราะสรุปแล้วมันจะต้องมีกำไรเหลืออยู่ในกลุ่ม เพราะว่าเงินในกลุ่มเนี่ยจะได้หมุนเวียน
ถูกต้อง และเอกสารที่ฮื้อใจเหรอ
เอกสารที่ฮื้อใจก็ช่วยกันช่วยให้รู้ว่าเขาซื้อครัวอันนั้นต่ออันหนึ่ง แล้วเขาจะขายต่ออัน ถ้าเขาขายถูกไปมันก็จะปูดตื่นเขาต้องขายให้มันมีแป้งหำน้อย